A few moments later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox นะครับเป็นแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับนะโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้การ review ตัวละครที่มีชื่อว่า Shigaraki Tomura เหมือนเดิมทุกคนนะซึ่งก็เป็นเวอร์ชันของร่าง7ดาวกันต่อแล้วนะแล้วก็ส่วนวิธีการ EVO ไปจาก6ดาวไป7ดาวเนี่ยผมก็ไว้ตอนต้นคลิปไปนะว่ามันใช้อะไรบ้างในการ EVO นะผมนะโอเคก็ได้มาดูสัตว์เริ่มต้นของ Shigaraki กันต่อทุกคนนะโดยตัวละครของ Shigaraki เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีธาตุมืดนะผมนะแล้วก็จะมี skill effect อร่อยเท่งี้ด้วยเป็นไง เท่นะผมว่าผ้าคลุมมันเนี่ยเจ๋งมากเลยผมนะแล้วก็จะมีท่าไม้ตายพิเศษด้วยทุกคนนะแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ตีพื้นนะครับผมแล้วก็ damage จะเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะครับผมก็ถือว่าเริ่มไม่กลางๆดีกว่านะไม่เชิงว่าแรงเกินไปนะแล้วก็ตี7วิก็ถือว่าตีไม่ใช่ตีเร็วดิตีช้าทุกนะแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 40 เมตรก็ถือว่าใกล้อยู่เหมือนกันด้วยนะไม่ใช่ว่าไกลนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปไว้เป็น leader หรือตัวบรรลัยเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack Boost อีก 20% ทุกคนนะก็เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกตั้งเยอะเลยทุกคนนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปดู skill effect ของตัว Shigaraki ในแรกเวอร์ชันของร่าง7ดาวดีกว่าทุกคนนะก็ก่อนจะรับชมคลิปทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะโอเคไปดูกันเลยผมไป
Later.
โอเคผมนะตัดเข้ามาในเกมผมนะตัวของ Shigaraki ราคาอยู่ที่500นะผมนะก็เป็นตัวละครที่ตีในวงแบบกลมๆด้านในนะก็ถือว่าวงกว้างกว่าเดิมนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวทำการเพิ่มเลือดสัก100,000ไปเลยทุกคนเนาะตัว Shigaraki น่าจะตีทันอยู่แล้วเนาะ โอเคไปสัก150,000แล้วกันวะ โอเค160,000 <laughs> โอเคมาเอฟเฟกต์เป็นไงวะไอ้น้องพี่อยากรู้มากเลย การย่อยสลายนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย โอเคอุ้ยกระโดดมาแล้วก็ทุบนี้เลยโอเคโคตรเจ๋งว่ะโอเคทุกคนว่าขั้นแรกอยู่ที่ 5,000 ครับผมนะ เพิ่ม damage ครับผมนะ โอ้โห โคตรเท่ต่อไปขั้นที่2คนนะอยู่ที่ 7,500 ครับผมนะก็จะเพิ่มแค่ damage นะ โอเคเริ่มแรงขึ้นต่อไปขั้นที่3ทุกคนนะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะทุกคน โอเคตอนนี้ Shigaraki ก็ตีเป็นทรงกรวยนะผมนะ ตีเป็นพลังอะไรวะ ไม่แน่ใจนะแต่มันเท่มาก ใครที่เป็นแฟนของ My Hero นี่ก็บอกผมหน่อยนะว่าท่ามันเป็นท่าอะไรทุกคนนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันชื่อท่าอะไรโอเค แต่มันเท่อะ <laughs> อัตลักษณ์ All for One กับ One for All นี่มันก็เป็นคู่ปรับกันด้วยใช่ไหมโอเคต่อไปขั้น4ทุกคนนะจะเพิ่มทั้งระยะก็เพิ่ม damage ทุกคนนะโอเค12,500ครับผม ตีเริ่มแรงแล้วนะเนี่ย ก็ยัง มันมีการชาร์จแล้วก็ยิงด้วยเรียกว่าเจ๋งดีนะต่อไปผมนะเพิ่มระยะก็เพิ่ม damage ทุกคนนะอยู่ที่ 15,000ทุกคนนะในระยะที่5เอ้ยไม่ใช่ระยะที่5เขาเรียกว่า อัพขั้นที่5อาจจัดไป 500,000 ลืมกด ปุ๊บ อ๋อตีแบบมาอีกแล้วมีการเพิ่มอัตลักษณ์อะไรสักอย่างไม่รู้อะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง กระโดดมาปุ๊บ ปล่อยยิง ไม่ใช่ปล่อยเลยมันปล่อยเส้นอะไรไม่รู้อะแล้วก็ดึงตัวเองเข้าไปเรียกว่าเท่เหมือนกันนะโอเคต่อไปคนขั้นที่6ก็น่าจะเพิ่ม damage นะครับผมนะ โอเคเริ่มมีท่าทำให้ตายด้วยนะแต่เป็นท่าแบบไหนนี่เดี๋ยวมาดูดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวดูมันตีก่อนโอเคตีเหมือนเดิมนะ ปุ๊บแล้วก็มาใช้ท่าไม่ตายเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เหมือนท่าไม่ตายจะบั๊กเปล่าไม่ชัวร์นะแต่โหถือว่าใช้ได้ทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวขายก่อนนี่ขั้นที่เท่าไหร่ขั้นที่6ใช่ไหม ปุ๊บ ขั้นที่6ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคต่อไปทุกคนนะขั้นที่7ทุกคนนะอยู่ที่20,000นะครับผมนะ ปุ๊บ มาดิขั้นที่7อยู่ที่1,500,000ทุกคนนะก็เพิ่มขึ้นมาแบบก้าวกระโดดทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดหน่อยดีกว่า โอเคนี่มันก็เข้ามาแบบกระโดดฆ่าเลยทุกคนนะ เราจะเพิ่มสักเป็น1,500,000แล้วกันนะ โอเคเพิ่มอีกล้านหนึ่งก็ไม่เยอะมาก แต่โคตรเยอะเลย <laughs> โอเค 1,500,000เรียบร้อย เอฟเฟกต์มันอลังการมากชอบอะ เดี๋ยวรอมันลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกด skill อีกทีนึง โอเคมากดเลย อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า skill มัน bug หรือเปล่า แต่ที่แน่คือมันเจ๋งมากเลย เดนซี่นี่คือไงปล่อยแบบเป็นแบบว่า กัมมันตรังสีหรือว่าไงวะ อันนี้ไม่ชัวร์นะทุกคนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการ buff ต่อ ถ้าไม่ตายพิเศษผมว่าน่าจะฆ่ายก map เหมือนเดิมนะผมว่านะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยโหดชิบเป๋ง โอเคมา ปุ๊บโอเค damage จากล้านกว่าจะเป็นเท่าไหร่วะ น่าดูเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง โอเค buff ไปจ้ะ1 2 3โอเคจาก damage 1,320,000เนาะแล้วก็ระยะ100ทุกคนนะ buff ไปป้าบ damage เป็น4,630,000แล้วก็ระยะ120 เมตรเลยทุกคนเรียกว่าโคตรไกลเลยทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอสักทีแล้วกัน กดแล้วยังไม่ชัวร์นะอาจจะตายทั้ง map เลยก็ได้ใครจะรู้เออจริงด้วยว่ะ อาจจะรู้ทั้ง map เลยเนี่ยเห็นไหม เรียกว่าเจ๋งมากทุกคนนะโอเควันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า